เอาขึ้นพร้อมเร็วพร้อมเร็ว อืม เนาะ <laughs> เออดึงไว้ โอ้นิดนิดโม เด้ ผักขี้ขมนะ นี่ก็จี้กับปูนี่ อาหารคนเฮ็ดเวนะ นี่แจ่วกับปูแดงนะ นึ่งผักขี้ขม ใส่ผักกาดน้ำ จากที่เผลอน้ำดำ อืมตัว
เราจะมาพูดดิอื่น
เอาทักทายสบายดีด้วยกันสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนค่ำๆมื้อนี้นะยังมีท่านไปทางเลิศนะทุกคนเลยก็ยังอยู่เฮ็ดเฮินอยู่ทุกคนเลย ก็ยังเฮ็ดหลังคาแต่ว่าเมื่อเช้านี้ไม่ได้ถ่ายเบิ่งนะแต่ว่าสิมาอัปเดตตอนแรกนี่แหละทุกคนเลย ว่าถ้าว่า สิอัปเดตไปเทื่อละก้าวเพื่อเอ่อ เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเฮินของเฮาแล้วก็ เพื่อไว้เบิ่งในอนาคตทุกคนในเวลาที่เฮาเฮ็ด แต่ละขั้นตอนนะแต่ว่าเมื่อเช้านี้เราก็เฮ็ดไปได้หลายเติบแล้วทุกคนเลย ฮะมาเบิ่งคำเดียวพ่อแม่พี่น้องเลิกกะจะฟ้าเบอร์หน้าก็ได้ เฮ็ดเหินอยู่ทรงนี่กะยังไม่ทันไปทางเลิก นี่เอาไม้ขึ้นโครงสร้างเรียบร้อยแล้วทุกคนแต่กำลังขนขึ้นนะแต่ก็เสียกำลังเริ่มยิ่งยิ่งบ่ล่องเพื่อทุกคนเลย เมื่อเช้านี้ เทต่อเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวขึ้นไปทางเทิงพอก่อนทุกคนเลย เอ้า เอิด <laughs> ยานทุกคนเลย <laughs> ยานกับยานอยู่ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวสิเกมยิงก่อน ย้ายไม้นี้ไปเบิ้งนะทุกคนเลย โอ้มาแต่งเบอร์พักก็ เตรียมโตขึ้นอยู่ เอามาเอามาพี่เขิงของพวกนี้นะ ถอดปลั๊กไฟนะโย เอาเฮาก็คือปุ๊
โอ้ยชื่อไม้ตับสูงกว่า
เจอไม้กลางนะ
นี่ใต้ด้วยมันละหักก็มึง มัน
เอามาเอามาวงเดินนั้น
มาไม่ที่ตึง
อืม โอ้เสียงจักละ ไปเลย
ไม้เป็นไม้มูลหมาย
ไข่ต้องเป็นไม้ยาวทุกคนเลย อันนี้เป่าบล็อกนะ เอามาไว้กลาง โอ้ เต็มแล้วจากนี่นะ อืม ไม้ลงเดียวเลยไม้ก็ไม่ได้ต่อก็ตอกกระแตกนะ
ชุกมาได้ไหมคะนี่นะ
<laughs> ผู้ยานกับยาน
อ่ะยก
อืม เอาลงเอาลงเออ อืม
โอ้ช้างจำเป็น อีงอได้ <laughs> อย่าได้แบบเขามา พิษเจอะ
ฮะทุกคนเลยถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวเลย หลังนี้ยังไม่ทันเฮ็ดจักเทื่อนะแบบนี้ก็ แต่ว่ามันก็พิษอยู่แล้วเฮาตั้งตั้งเสาแบบพิษเท่าเสาแล้วก็ละพิษก็ดี
ไม้ปรากฏคือดอก เออเอาทางกดขึ้นนี่ ปีนทางกดขึ้น
<laughs> ผู้ยานกับยานเนาะ
หนักโคตร
เออดึกไว้ อืม
เชื่อไม่ห้อยไม่ทู่
ยก ได้แล้ว
ไม่ได้
ที่ ชื่อมัน อืม ตัวนี้คือต่ำเนาะไม้ตัวนี้เนาะ โอ้ดิบดิบโม พอดีใช่สองตัวนะ ข้างนั้นเป็นกลางหน้าทุกคน สบายอยู่นี่โต๊ะลม ทำอิฐเฮาว่าสิใส่ตัวนี้ก่อนเลยทุกคนเลยปกติก็ต้องใส่พี่ก่อนแหละแต่ว่าเฮาเฮ็ดความพระนะ เฮาสิใส่ทางเทิงก่อนเพราะว่า ตัวนั้นมันยังมีท่านแห้งเฮาเทมื้อเช้านี่นะแต่ว่าสิเอาเสื้อน้ำรางก็ง่ายอยู่ดอก สิได้ยุ่งยากปานเลย อืม
ล็อกเพื่อล็อกมันได้
เออล็อกเพื่อล็อกมันเลย เดี๋ยวสิเอาไม้เส้นนี้ขึ้นนะบัดนี้ พอเฮากายล่างสองตัวเพื่อสะดวกในการเอาขึ้นทุกคนเลย เพื่อความเบาของเฮือแห้งเอาเพราะว่า มันหนักเด้ไม้เส้นนะ อ้าว อยู่นะแทมกกมานะ เอ้า อยู่ก่อน เอาขึ้นพร้อมเดียวพร้อมเดียว อืม อ่ะเรียบร้อยทุกคนสำหรับมื้อนี้มื้ออื่นจังใส่ไม้หอยมานะ ใส่คือนีบนี่แล้วก็จัง แทะดังนะขึ้นมา ดัง เดี๋ยวมื้อนี้พ่อซ้ำนี้ก่อน ว่าเฮาเฮ็ดกับมันสาน้ำมันนะทุกคนนะ สาน้ำที่เฮาต่อเสาแหละ โหได้ไปเลยเนี่ยมามามา ไปเลยนี่
กะปู
ได้ปะกระปูเอ็ดปะกระปูแกง
แกงเส้อเห็ด
แกงใช้เฮ็ด เรือมาขามเอาไปมาขามซะ
เอาไปกินส้ม
โอ้ ไป หลานพากันมาคุดกระปู นี่ก็ดี ปูกระปู ทำแล้วทุกคนเลย โหขันได้นี่นะ เพราะมันคือหนาวก็ได้ก็ได้นี่ ฮะ
แล้วหนาวเนาะ
เอ้า ต้องมาน้อยเท่าไรตู เอ้า อาบน้ำโยมาแรกนี่ อาบ พี่เลือพัด แข้งขาเมาก็ได้ สบายดีดู สบายดีดู
สบายดี
โอ้ยพี่เลอ
สบายดีนะแม่
สบายดีไหม
สบายดี
นบสองเวิง
สบายดีเหรอนะ
อือ ไปเพิ่มวันนี้นะไม่ได้ไปเซอร์บ่
อืม
โดยไหม
โดย
โอ้ยลูกเพื่อนหนังเนี่ยนะ เอาเม่นเคิงก่อนทุกคนเลยมานี่ ขำเลย โอ้ขำดกขนาดเลย เดี๋ยวแล้วเฮ้แล้วทุกคน พอดีอัน อาบน้ำแล้วนะเพราะต้องหนาวปะกำประแดงมานะ เดี๋ยวหาให้กินกินข้าวก่อน พอดีมื้อนี้นะหลานก็คือเราไปนอนหายนะ ยังมีมีเพิ่มมาเอ้ยเพิ่นก็ แจ่วป่ากินก่อนนะทุกคนเลย พอดีมีป่าเขาอีพอหามาพอเลย โถยโบงก็ยังไม่ทันล้างทุกคนเลย ต้มป่าทุกคนต้มป่าแจ่วนะมันนี้นะ ป่นป่ากิน ล้างถ้วยล้างโบง เนื้อที่ลานไปอยู่ได้นี่ เอ็ดหน้าที่แท้ มื้อนี้มีผู้ไปหากินทุกคนพอดี การน้ำเวทน้ำงานมัน มาไปมาแล้วมีผู้หากิน มีอย่างกินไป ตามภาษาแถวแถวบ้านเฮา อ้าว อากาศยังหนาวอยู่ทุกคนเลยแต่ว่าทางเขตอื่นบ่ฮู้ว่าสิคือกันอยู่บ่ แต่ทางที่หนาวเย็นๆอยู่ หลายดอกในกินดิ ปลาคอทุกคนเลยปลาคอน้อย ต้มปลาแจ่วก่อน น่าจะเป็นหลานบางเทื่อก็เอามา ขอปลาเข่งน้อย เขามาซะก็ตัวน้อยกันทุกคน ในหอยนี่นะ
กระปุก ลูกผัก
แม่จี้กระปูทุกคนแจ่วแล้วก็มีอันผักขี้ขมนะต้มผักขี้ขม
ลูก ลูก ลูกผักขี้ขมกินกับแจ่วปลาแจ่วกระปู
โละ อาหารบ้านๆ
หนาวปะนี่ลงน้ำกับได้
เออ เด็ก ผักขี้ขมนะ กินกับจี้กระปูนี่ ปลาก็ว่าสิป่นมานี่อันนี้นะ ปลาเข่งน้อยปลาโคน้อยนี่ แล้วผัดเย็นก็ได้ก็ได้อันนี้ ยังหนาวอยู่ทุกคนเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ให้เหมือน แจ่วกระปู กระปูแดง ไข่มันนะทุกคนเลย
อืม
โอ้ตัว มองเขานะ ไข่กับปูแดงทุกคนเลย อืม มองเขาเด้น้อง
เจ๊มาแต่ให้มีหน้าจะก็มีลูก
มาแล้วบ่
เออ มันก็ว่ามันนอนโว้ย
อืม กับปูแดงนะเอาไข่คักไข่เนี้ย อืมตัว ไข่ปูแดงมันก็สุดยอดเลยทุกคนในยามนี้นะ อะไร
ไก่ถึงท้องไข่ตื้อแล้ว
ตื่นคักตื่นแหน่ยามนี้ไข่กัน
จามก็ออกแล้วเต้แล้ว
โจ เดี๋ยวหาตำเป็ดก่อนทุกคนให้มันเย็นสิบาย น้ำกลาง โอ้ย ใส่เพชรจี้ได้ไหมเอ่ย
เอาแช่เอออันนั้นตรงนี้
อันนี้บ่ ตำลายเนาะเจียวกับปูเพื่อนนะ ใบก็ โอ้โหมันต้อง ปลาข้อน้อยทุกคนเลย ปลาใหญ่ให้กินง่ายนะ นี่เป็นเป็นปลาน้อย โอ้ใส่ลายกันโน่ลายได้นี่ ที่สิเว้ากับ หัวบ้านได้ ป่นปลาเพิ่มน้ำลงก่อน อืม อืม เพิ่มน้ำก่อน อืม โอ้ อาหารแรงทุกคนเลยนี่แหละ อาหารคนเฮ็ดเวนะ นี่แจ่วกับปูแดงนะ นึ่งผักขี้ขม ใส่ผักกาดน้ำ มามามากินข้าวมันเดียวเลย
มาแล้วกินข้าว้
โอ
ป่นปู แก้วปลานึ่ง ผัก เทพง่าย
นี่
กินบ้านนอก
อ้าตัว กระเดียวนอนไห้นะ
เอาข้าวมา
โยมมามีเห็นล้างถ้วยล้างโบ้งพี่เลย
เอาติ๊บข้าวมาจกนั่นนะลูก
อันนี้ไข่กับปูแดงนะทุกคนเลย
อันนี้แซ่บ แซ่บปูนี่แซ่บไหม
โอ้แจ่วนะไม่ได้เอามาจำเนาะ
แซ่บไหม
มาแล้วขอให้พี่น้องกินข้าว
เออแน่นอน
เออ
ละลายไปจนต้นนะ
เรื่องหนึ่ง
มันมืออ่ะ
สามโมงมาสามโมง
เพราะกูพูดคือทำง่าย
ตัวคุณมาง่ายเนาะ
กูพูดมันทำง่ายนึง ยังเป็นละ มันสองมือ เห็นไหม อันมังนี่ก็ไปพูด
เดี๋ยวเบ๊ เราจะไปคุยที่ห้องอื่น
ไม่พูดอื่นไม่พูดอ่ะ มันมีเลข
แห้งแล้วหมุนต้น
เบ๊
อัน
กินข้าวก็มองมาขามชมเจียวหัวร้อนนี่นะ
เจ้าหัวร้อน อันนี้เจ้าหัวร้อนมั้ง
วันนี้เราต้อง
เจียวหัวร้อน
อันนั้นมาสู่ไปก้นมันนะ
เออกินข้าวได้จีจะตายสิ
วันนี้เราต้องทำไม่มากวะ
อืมแล้วเห็นมา
คือเสพนิดลงไปรู้มันก็ได้กินมันกับปู
ยากมันเยอะหามไม่กิน
เอากินส้มผัก
เจ็บท้องอ่ะ
คืนนี้เจ๊ท้องหรือบ้า
กินเนี่ยไม่อยากกินนะ แล้วก็ไม้คน
ไม่ได้กินเขาก็ กินแน่พักซี่นะ อืม หลานคนนึงบอกกิน
จึกยืนมันจะปลาน้อยมีแล้วกำนึงแกงจะมาโบกสองน้อย
กินก้อนมันบอก
อ่ะก็ ฮะ
อื ตัว อืม
มึงไปนอนหน้าเออ
ไม่นอนแม่กูบอกกูบอกปีเฮา
ผักขี้ขม
ว่าเอาหน้ามึง
โอ้
มึงเนาะ
มีคักเลย จะขี้เป็นดำๆ อืมตัว
เฮ็ดยาตาซอย
เออ พูดเลยว่า
อืม
ข้าวคนนี้
แจ่วกับปูนะ อืม
แล้วก็เรานะนั่นยาว
ผักกระเดายาวจะคักเหรอ
กินกับลาบเป็ด แซ่บ
<laughs> ถ้าเราบางครั้งกินข้าว ข้าวโดดเออเปล่าวะแห้วกินกิน
เราพ่อนอนหาย นอนหายเป็นรัดป่าทางนั้น
อืม คักอยู่ทุกคนเลย
เพื่อน้องมึง
ทางคำลุกนั่น
มึงไม่เอาที่ลุงมากูจะตกปลา อะไรยุ่งนะนึกอ่ะ พาลูกหน้า มาไปซื้อขาเป็ด
ผักซี่คนมักขนาดผักซี่นะ กินลายตัวไอ้น้องตุ้ยนี่มา
นะ
ดีจ้ะ เจียวกับปูนะ อืม นึ่งผัก มักร้านนึ่งผัก
หัวมึงไปนอก
อืม
โอ้นอน
แม่เขากูนอนก็เบิกก็เบิกไปเฮ็ดผลบ้าง
อื ม
มาแล้ว
นอนแล้วนอนกินมาดู
คือกินมาดื้อ
หนาว
เอาไฟลงไปอยู่
ผักที่ขมได้กินเป็นย่ามนะ
ผมต้องมีมากอัดเก็บเขา
อ๋อกูจะเข้า
อืม
นะที่ข้าวขัวมาเลย
เขาพูด
เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำก่อน เดี๋ยวจังใดก็ สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ โจะไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปนี้ก็ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อใน อัปเดตกันต่อทุกคน เอาในเรื่องก็ขอมกขอบใจสำหรับการติดตามครับชมทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจบ่ว่าจะอยู่ภายในหรือต่างประเทศก็ ขอให้อยู่ดีมีแรงเข้มแข็งร่ำรวยหมดสุขทุกคนเอ้าคลิปนี้ลาไปก่อนสบายดีทุกคน